เครื่อง Continuous Flow Ohmic Heating System นะคะก็เป็นระบบฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในอาหาร ซึ่งสามารถฆ่าเชื้อทั้งในระดับ Pasteurization แล้วก็ Sterilization ได้ อาหารสามารถเก็บที่อุณหภูมิทั้งแช่เย็น แล้วก็อุณหภูมิห้องได้เป็นเวลานาน ซึ่งระบบนี้จะเป็นการให้ความร้อนกับอาหาร โดยที่อาหารเนี่ยจะวิ่งผ่านไปในท่อ แล้วก็ผ่านไปในระบบ โดยทั่วไปนะคะเวลาที่เราต้องการจะยืดอายุการเก็บรักษาอาหารนะคะเราต้องทำการฆ่าเชื้อ วิธีโดยทั่วไปที่เขาใช้เขาจะมี 2 ระบบนะคะระบบแรกก็คือเป็นระบบ retort ก็คือเราจะบรรจุอาหารในภาชนะบรรจุก่อนที่จะไปทำการฆ่าเชื้อ กับอีกระบบหนึ่งนะคะก็คือเป็นระบบ UHT ก็คือเราจะฆ่าเชื้ออาหารผ่านระบบท่อก่อน แล้วจึงจะมาบรรจุใส่ภาชนะค่ะ อาหารนะคะถ้าสมมติว่าอาหารเป็นอาหารที่หนืดมาก หรืออาหารเหลวที่มีชิ้นอาหารนะคะเวลาเราฆ่าเชื้อด้วยระบบ UHT ไม่ว่าจะเป็นใช้เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนแบบที่เป็นแบบเพจหรือแบบระบบท่อนะคะการถ่ายเทความร้อนจากข้างนอกสู่ข้างในอาหารเนี่ยจะเป็นไปได้ค่อนข้างช้า แต่ว่าถ้าเราใช้ระบบโอมิกหรือกระแสไฟฟ้าเนี่ยเวลาที่เราให้กระแสไฟฟ้าค่ะกระแสไฟฟ้าจะผ่านเข้าไปในอาหาร เกิดเป็นความร้อนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและสม่ำเสมอนะคะซึ่งตรงนี้สามารถลดเวลาในการเพิ่มอุณหภูมิของอาหารได้อย่างรวดเร็วค่ะอาหารที่เหมาะสมสำหรับระบบนี้นะคะก็จะเป็นอาหารเหลวในความหมายก็คืออย่างเช่นอาหารที่เป็นซุปรวมถึงอาหารที่เป็นซุปมีชิ้นอาหารน้ำผลไม้ หรือว่าเป็นซอสไข่เหลว นมนะคะก็จะเหมาะกับอาหารเหลวโดยทั่วไปค่ะข้อดีของเครื่องนี้นะคะก็คือสามารถให้ความร้อนอย่างรวดเร็วและสม่ำเสมอเมื่อเราให้ความร้อนได้อย่างรวดเร็วเนี่ยอาหารก็สามารถจะคงคุณภาพและรูปรสกลิ่นสีได้ดีรวมถึงคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะระบบการให้ความร้อนแบบโอมิกในระบบท่อนี้จะเร็วกว่า UHT มากกว่า 2 เท่าเช่นเดียวกันค่ะพอเราให้ความร้อนที่รวดเร็วแล้วเนี่ยอาหารเนี่ยก็ยังคงคุณภาพดีอยู่โภชนาการของอาหารก็ยังคงไว้ได้เหมือนกับอาหารสดใหม่ นอกจากนี้นะคะพอเราผลิตได้รวดเร็วมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้กำลังการผลิตเราสูงขึ้นลดต้นทุนในการผลิตลดพลังงานในการผลิตรวมถึงเทคโนโลยีนี้เราใช้กระแสไฟฟ้าซึ่งจัดเป็นเทคโนโลยีสะอาดลดการปลดปล่อยคาร์บอนด้วยค่ะประสิทธิภาพการให้ความร้อนของเครื่องนี้นะคะก็คือเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนได้มากกว่า 95% นะคะในขณะที่ถ้าเราใช้ระบบการให้ความร้อนแบบดั้งเดิมประสิทธิภาพของพลังงานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60-65% ค่ะเราจะพบว่าการให้ความร้อนแบบโอมิกในระบบนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานได้เป็นอย่างดีค่ะ ด้วยจุดเด่นนะคะที่เครื่องนี้ผลิตโดยคนไทย และสามารถที่จะผลิตอาหารที่มีคุณภาพสูง ใช้เวลาสั้นทำให้กำลังการผลิตสูงขึ้น ลดต้นทุนในการผลิต รวมถึงลดพลังงานในการ ใช้งาน เพราะฉะนั้นเครื่องนี้ก็เลยได้รับการันตีโดยการได้รับรางวัลทั้งหมด 2 รางวัลนะคะ รางวัลแรกก็คือรางวัลนวัตกรรมอุดมศึกษาของวช.นะคะ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้นะคะ เราก็เพิ่งได้รับรางวัลจาก THAIFEX Anuga Asia นะคะ ซึ่งเราก็มีความภาคภูมิใจมากๆค่ะ เพราะว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นักวิจัยของเราเนี่ย ได้เป็น1ใน 10 ของสุดยอดนวัตกรรมจาก THAIFEX นี้ด้วยนะคะ ปัจจุบันนะคะ นวัตกรรมนี้นะคะก็ สามารถรับบริการทั้งหมด 2 อย่างนะคะ อันแรกก็คือถ้าท่านใดสนใจเครื่องจักรนะคะ ก็สามารถมาติดต่อได้ เพื่อจะนำเครื่องจักรนี้ไปใช้ที่โรงงานได้นะคะ แล้วอีก อย่างหนึ่งก็คือทางเราสามารถรับจ้างผลิตสินค้านะคะ เพื่อจัดจำหน่ายจริง ซึ่งท่านสามารถติดต่อเราได้ที่ภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ